สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงนะครับอย่างที่เราทราบกันนะครับว่าระบบสารสนเทศหรือระบบ IT นั้น มีความสำคัญอย่างมากในทุกวงการนะครับรวมทั้งวงการแพทย์ นอกจากเรื่องของวิทยาการและความสามารถของแพทย์ที่มีการพัฒนาเพิ่มพูนยิ่งขึ้นไปแล้วเนี่ยการนำระบบ IT หรือว่าระบบสารสนเทศเข้ามาใช้อย่างเหมาะสมนี่ก็ยังจะช่วยทำให้ วิทยาการด้านนี้หรือว่าวงการนี้พัฒนาให้ก้าวรุดหน้ายิ่งขึ้นไปนะครับวันนี้มีความน่าสนใจครับเรากำลังจะพูดถึงเรื่องราวของแพทย์กับเรื่องราวของ IT แล้วก็เผอิญว่าทั้งสองศาสตร์ที่สำคัญนี้มาอยู่ในตัวบุคคลคนเดียวนะครับเป็นทั้งแพทย์แล้วก็เป็นทั้งผู้เชี่ยวชาญในเรื่องสารสนเทศด้วยนะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจและทำไมจึงมาอยู่ในบุคคลคนเดียวกันวันนี้แขกของเราครับคุณหมอวรรษาเปาอินทร์น่าสนใจและไปติดตามกันครับ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามที่ถูกตั้งขึ้นเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว และมันก็ได้ขับเคลื่อนมนุษย์ให้ทะยานข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ทำให้ชีวิตผู้คนก้าวหน้า ผ่านยุคแล้วยุคเล่า ทำให้ความรู้ของมนุษยชาติก้าวไปไกลสุดขอบจักรวาล กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สร้างนวัตกรรมและนักวิจัยรุ่นใหม่ รวมทั้งต่อยอดการศึกษาไทย เพื่อขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ชายคนหนึ่งเคยถามตัวเองว่า มีเท่าไหร่ถึงจะพอ ถึงพร้อมที่จะแบ่งปันความสุข เขาจึงสะสมเมล็ดพันธุ์แท้ เมล็ดพันธุ์เพื่อวันข้างหน้า แบ่งให้คนที่เชื่อเหมือนกัน ปันไปปลูก เก็บกิน เลี้ยงชีพ เพราะเราเชื่อว่าความสุขที่ยั่งยืนคือการแบ่งปันและอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
ฮะ ทราบว่าคุณหมอก่อนที่จะตัดสินใจเรียนแพทย์เนี่ยมีแรงดลใจจากการได้อ่านประวัติเรื่องราวของบุคคลสำคัญของโลกหลายๆท่าน
ครับครับ
ซึ่งเขาทำประโยชน์ต่างๆให้กับมวลมนุษยชาติมากมายนะฮะตอนนั้นพอจะเล่าได้ไหมครับว่าประทับใจในใครบ้างที่อ่านแล้วก็ทำให้เราในที่สุดตัดสินใจเรียนแพทย์
เช่นหลุยส์ปาสเตอร์อย่างเงี้ยครับ
อ๋อฮะ
ท่านก็ทำเรื่อง pasteurization ทำให้การ
อืมอืมอืม เป็นนักวิทยาศาสตร์นะฮะอืม
ครับทานอาหารปลอดภัยหรือว่าเอ็ดเวิร์ดเจนนิงที่คิดเรื่องการปลูกฝี
อืม
นะครับที่จะทำให้พวกไข้ทรพิษนี่มันหายไปจากโลก
อืมอืม
หรือว่าอเล็กซานเดอร์เฟลมิงที่คิดเรื่อง วัคตัวยาเพนิซิลลินยาปฏิชีวนะ
อืม
พวกนี้น่าสนใจว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันเป็นประโยชน์ต่อคนส่วนรวมจริงๆ
อืม
คือเรียกว่าเกิดมาไม่เสียชาติเกิดอะไรทำนองเนี้ย
อืม
ก็เลยเป็นสิ่งที่เอ๊ะเราน่าจะมีโอกาสไปทำแบบนี้ได้บ้าง
ครับ
ครับก็เลยทำให้ตัดสินใจมาเรียนทางด้านการแพทย์
พอเรียนจบก็ไปชดใช้ทุนให้กับกองทัพอากาศก่อน
ครับ
อืม
ก็ตอนใช้ชดใช้ทุนก็ทำงานในต่างจังหวัด
ครับ
นะครับก็รักษาอยู่ในภาคราชการก็จะรักษาคนที่ไม่ค่อยจะมีฐานะเป็นคนจน
อืม ส่วนมากก็มีฐานะยากจนอืมอืม
ครับ ก็ได้ช่วยเยอะนะครับแล้วก็ช่วงปีท้ายๆก่อนที่จะมาเรียนต่อเนี่ยผมก็ไปประจำอยู่หน่วยฉุกเฉินห้องฉุกเฉิน
ครับ
แล้วก็หน่วยศัลยกรรม
อืม
นะครับก็จะมีพวกคนไข้บาดเจ็บคนไข้ที่ ได้รับอันตรายฉุกเฉินมาแล้วก็เราต้องช่วย
ครับ
ไม่งั้นก็จะเสียชีวิตก็เลยตัดสินใจไปเรียนต่อผ่าตัด
ไปเรียนเป็นศัลยแพทย์
เพราะว่า ครับ
อืม
เพราะว่าศัลยแพทย์เนี่ยก็จะมาช่วยในเรื่องของอุบัติเหตุในเรื่องของคนบาดเจ็บคนที่วิกฤตคนที่ฉุกเฉินกำลังจะเสียชีวิต
การบ้านเราอุบัติเหตุมีสถิติที่สูงด้วยนะ
ครับ
อืมครับแล้วหลังจากนั้นก็มารับราชการต่อที่
ครับที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
โรงพยาบาล ธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติซึ่งมาตั้งแต่ยุคแรกๆเลย
ครับ ครับ
เห็นคุณหมอบอกนั่งรถผ่านไปโรงพยาบาลเล็กๆเนี่ย
เล็กๆ
น่าสนใจ
<laughs> ใช่ครับ
อาจจะมีอะไรให้ร่วมบุกเบิก
ครับ
อืม
ตอนนั้นปี 2535 โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ยังเพิ่งจะ
ก็พร้อมๆกับคณะแพทยศาสตร์
อ่า
ธรรมศาสตร์ที่เริ่มก่อตั้งกันขึ้นนะครับก็เพิ่งจะย้ายไปอยู่ศูนย์รังสิตกัน
ครับ ครับก็มีหมอไม่เกิน10
อืม
คน
ครับ
นะครับแล้วก็เลยคิดว่าเอ๊ะจุดนี้เป็นจุดที่เราน่าจะเข้ามาสมัครทำงาน
อืม
เพราะว่าจะได้มีโอกาสที่จะมาช่วยพัฒนา
ครับ
นะครับแคลนอะไรเยอะขาดแคลนหมอขาดแคลนงบประมาณ
ครับ
ก็เลยสมัครเข้ามาทำงานตรงนี้
ฮะ
นะครับ
เห็นว่าคุณหมอทำงานอยู่โรงพยาบาลรัฐนี่ไม่คิดจะลาออกไปทำงานโรงพยาบาลเอกชนเลยคือรู้สึกว่าไอ้รายได้สูงๆของแพทย์ที่เขา มีกันอยู่นี่ไม่ใช่สิ่งที่คุณหมอ
คือไม่ใช่เป้าหมายครับเป้าหมายของผมอย่างที่บอกว่าเราอยากเป็นบุคคลสำคัญ <laughs> เราอยากเป็นคนที่มีส่วนร่วมที่จะทำให้ส่วนรวมดีขึ้นอยากจะช่วยส่วนรวมมากกว่าส่วนตัวอย่างเงี้ย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นถ้าจะไปอยู่เอกชนมันก็คงจะไม่ได้ช่วยส่วนรวมมันคงจะเป็นเรื่องค่าตอบแทนที่เราจะได้เยอะขึ้นตรงนั้นเราอาจจะได้เราจะได้เงินมากขึ้นสัก
แสดงว่าโดยส่วนตัวคุณหมอก็ไม่ได้เป็นคนอยากมีอยากได้ฟุ้งเฟ้ออะไรอยู่แล้วหรือยังไง
10 เท่า ครับก็อย่างนั้นแหละครับคือผมคิดว่าชีวิตเราเนี่ยใช้ชีวิตมันก็ไม่ต้องไป ใช้จ่ายอะไรมากถ้าเราสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายได้ทานข้าวก็ไปกินก๋วยเตี๋ยวกินข้าวอาหารจานเดียวอย่างเงี้ยนะครับการเดินทางก็ประหยัดหน่อยนะครับอย่างเช่นใช้ขนส่งมวลชนหรือว่าใช้รถพลังงานทางเลือกอย่างเช่นรถขณะนี้ผมก็ติดแก๊สหมด
อืม เหรอฮะ
<laughs> รถของผม
อ๋ออ๋อ
คือถ้าเราสามารถควบคุมตัวนี้ได้เราก็ไม่จำเป็นต้องไปหารายได้อะไรมากมาย
ครอบครัวก็เป็นครอบครัวข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ครับ
มีพื้นเพมาจากครอบครัวข้าบดีใหญ่
ครับ
นะก็มีฐานะอะไรต่างๆก็น่าจะใช้ชีวิตแบบสบายๆเอาพูดง่ายๆว่าฟุ่มเฟือยได้เต็มที่เลย
ครับ
อะไรที่ทำให้คุณหมอกลายเป็นคนดูเรียบง่ายแล้วก็มุ่งมั่นที่อยากจะทำงานเพื่อที่จะอย่างน้อยให้ตราชื่อเราไว้ในสังคมว่าเราได้ทำงานให้กับส่วนรวมทั้งหมด
ครับคือถ้าเราไปไขว่คว้าหาเรื่อง ปัจจัยหรือว่าเรื่องเงินทองขึ้นมามากเนี่ย มันจะเสียเวลาที่จะเอามาทำเรื่องที่มันเป็นประโยชน์ใช่ครับมันก็จะยิ่งอยากได้มากขึ้นอยากได้มากขึ้นเรื่อยๆใช่ครับ
แล้วมันไม่สิ้นสุดเลยใช่ไหม มี 10 ก็อยากได้100มี100ก็อยากได้พันใช่ไหม
เอ๊ะแล้วเราจะสะสมไปทำไมผมก็คิดอยู่ว่าถ้าผมจะต้องสะสมทรัพย์สินเงินทองให้มันมีเป็น10 ล้านเป็น100 ล้านแล้วลูกๆของเราต่อไปเนี่ยเขาจะเอาเงินตรงนี้ไปทำอะไร เงินเยอะมันจะทำให้ ลูกของเราเนี่ยเสียคนหรือเปล่า <laughs> อันตรายหรือเปล่าที่เราจะไปสะสมอะไรตรงนั้นแล้วก็อันที่สองก็คือไอ้ตัวเวลาที่เราจะเอามาใช้
นั่นน่ะสิ
ถ้าเราเอาเวลาไปทุ่มกับเรื่องการหาเงินทองเนี่ย สิ่งที่เราอยากจะมาทำประโยชน์กับส่วนรวมเนี่ย เวลาตรงนี้มันก็จะน้อยลง นะฮะผมก็เลยตัดสินใจว่าไม่มุ่งเรื่องเงินทองเป็นหลัก
เอามุ่งเรื่องงานไปเลยดีกว่า
อ่าครับ
ว่าเราอยากจะทำอะไรที่มันจะไปเป็นประโยชน์
ครับ ครับเป็นงานที่มันเป็นประโยชน์อ่าครับใช่ครับ
นะไม่ต้องไปพะวงอะไรมาก ครับแต่จริงๆคุณหมอก็ถือว่าชีวิตเราก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากไม่ได้มีอะไรที่ลำบากอยู่แล้วใช่ไหม
ก็พอได้ครับ คือผมก็ไม่ได้ปฏิเสธงานที่เขาจะให้เงินเรานะ ก็บางองค์กรที่เขาเคยมาให้ผมทำงานให้เนี่ยเขาก็ให้เงินได้พอสมควรอย่างเช่นความรู้เรื่องของผมที่
อืม
เป็นเรื่องของการให้ความรู้แพทย์เนี่ยครับ
อ๋อ
เรื่องของระบบ ICD เนี่ยนะอันนี้ก็ทำให้กับองค์กรที่มีงบประมาณเยอะ
สปสช
สปสช
อืมอืม
อันนี้เขาก็ให้มากกว่าที่ทั้งหมด <laughs> ที่ผมทำให้กับกระทรวงสาธารณสุขครับ
อ่า อันนี้เป็นผลงานที่คุณหมอทำ เดี๋ยวสักครู่เราจะคุยเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับงานอีกแขนงหนึ่งของคุณหมอนะครับ
ครับ
ก็ปัจจุบันก็ยังรับราชการอยู่กับโรงพยาบาลรัฐ
ครับ ครับ
อย่างต่อเนื่องเลย
ครับ
เป็นอาจารย์แพทย์หรือว่าเป็นอาจารย์ด้านอื่น
ก็เป็นอาจารย์แพทย์ที่เป็นอยู่แล้ว
เป็นอาจารย์แพทย์ก็เป็นอยู่ที่คณะแพทยศาสตร์
นะครับ ครับคณะแพทยศาสตร์
ของธรรมศาสตร์อยู่แล้ว
ของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นี่ก็20กว่าปีแล้ว22
ครับ
ปีทุกวันนี้ก็ยังสอน
ยังสอนอยู่
นักศึกษาแพทย์นะครับ
เป็นศัลยแพทย์นะส
เป็นศัลยแพทย์
อน
ก็สอนเรื่อง
หมอผ่าตัดเนี่ยนะฮะ
วิชาผ่าตัด
อืม
นะครับแล้วก็ช่วงหลังนี่ก็ไปเรียนต่อทางด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ
อืม
นะครับจนจบปริญญาเอกนะครับ
จบปริญญาเอก อีกสักอีกแยกไปเลยนะฮะเป็นวิศวกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศเลยหรือไอทีไปเลย
ครับ ครับใช่ครับก็พอเรียนจบแล้วก็มีโอกาสที่จะไปสอนทางสาขาวิศวกรรมบ้าง
อืม ครับ ไอ้ตรงที่ไปเรียนเนี่ยมีที่มาไง
ก็คือ จริงๆแล้วผมตอนที่เรียนแพทย์เนี่ยไม่มีความรู้เรื่องไอทีเรื่องอะไรเลยนะครับตอนนั้นเราก็ไปมุ่งเรื่องการศึกษาเรื่องการเป็นแพทย์
ครับ แล้วก็ไปเป็นหมอผ่าตัดเป็นศัลยแพทย์
เป็นหมอผ่าตัด จนกระทั่งหลังจากทำที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ได้ประมาณปีหนึ่งเราจะช่วยอะไรได้บ้างเราก็อยากจะให้โรงพยาบาลเอามาใช้เหมือนกันแต่โรงพยาบาลก็จะติดขัดว่างบประมาณมีจำกัดถ้างั้นเราลองศึกษาแล้วเราก็ลองหาทางทำให้โรงพยาบาลได้ไหม
อืม อืม
ผมก็ซื้อตำราภาษาไทยบ้างภาษาอังกฤษบ้างมานั่งอ่านดู
อ่า
ว่าเอ๊ะเราสามารถเขียนโปรแกรมตรงนี้ได้ไหมแล้วก็ค่อยๆลองทำไป
อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
ก็เขียนโปรแกรมให้กับโรงพยาบาลไปเรื่อยๆใช้เวลาประมาณ2 ปีก็เสร็จนะครับเสร็จในระดับที่ใช้บริการผู้ป่วยตั้งแต่เข้ามาจนกระทั่งเดินออกไปจากโรงพยาบาลได้
อ๋อ ครับ ครับ
เบื้องต้นก็เลยเป็นจุดที่
เขียนโปรแกรมเอง
ครับ
โดยการศึกษาด้วยตัวเองเนี่ยนะฮะ
ครับศึกษาด้วยตัวเอง
เปิดไอ้ textbook อะไรต่างๆดูนะฮะ
ครับ ครับ
อืม
แล้วก็ทำไปเรื่อย
แล้วคุณหมอมีพื้นพวกนี้อยู่ก่อนไหม มีความหรือว่ามีความสนใจอยู่แล้ว
ๆก็คือผมเป็นคนที่สนใจจะเรียนอะไรใหม่ๆอยู่เรื่อยๆมีอะไรที่มัน
อ๋อ
ท้าทายมันทำให้สติปัญญาของเราเนี่ยจะต้องเอามาใช้เพื่อแก้ปัญหามันเนี่ย
อืม อืม
ก็จะมักจะชอบทำ
อืม
นะครับแล้วก็จะไปทำในจุดที่มันยาก
อืม
แล้วก็ไม่มีคนทำแล้วก็เป็นประโยชน์กับส่วนรวม
ครับ
ถ้าอะไรเข้าเกณฑ์3ข้อเนี่ยผมจะกระโดดเข้าไปช่วยทำ
อ๋อ อ๋อระบบไอทีที่นำมาใช้ตอนแรกเลยที่คุณหมอเขียนโปรแกรมเองก็คือ
อืม
พยายามที่จะลดขั้นตอน
ครับ
ของงานเอกสารอะไรพวกนี้หรือไงฮะ
ครับคือถ้าไม่มีระบบไอทีคนไข้หนึ่งคนเดินเข้ามาในโรงพยาบาลกว่าจะออกไปกว่าจะเจอหมอกว่าจะตรวจเสร็จบางทีใช้เวลา3-4 ชั่วโมง
อืม
นะครับแต่ถ้ามีระบบเนี่ยมันก็จะช่วยส่งข้อมูลเชื่อมต่อ
ครับ
รวดเร็วนะครับจากห้องบัตรมาที่ห้องตรวจห้องตรวจไปห้องยา
ครับ ครับ
ออนไลน์กันไปทำให้ลดขั้นตอนแล้วก็ประสิทธิภาพการให้บริการของผู้ป่วยก็จะดีขึ้น
ครับ พอผมพอเข้าใจเพราะว่าคำว่าโรงพยาบาลเล็กนี่ไม่ใช่หมายถึงว่าคนไข้น้อยนะโรงพยาบาลเล็กคนไข้ก็เยอะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
เพราะว่าคนที่เขาเจ็บป่วยนะฮะใกล้ตรงนั้นเนี่ยเขาต้องมาอยู่แล้วแล้วยิ่งโอ้โหตรงนั้นผมเห็นเลยนะ
ครับ ครับ
ที่ไปตั้งอยู่เนี่ยมองไปเนี่ยมันคล้ายๆเหมือนโอ้โหพื้นที่มันไม่มีโรงพยาบาลใกล้เลย
ครับมีน้อยมาก
พอมีตรงนั้นนี่ทุกคนก็มากันนะ
ครับ
เยอะมาก
แล้วก็เป็นโรงพยาบาลรัฐก็คนที่ ฐานะไม่ค่อยดีก็มาพึ่งพิงได้บางทีก็ไม่ได้คิดค่ารักษามันก็ยิ่งมากันเนี่ย
อืม ยิ่งมากันใหญ่
ตอนนี้ยิ่งเยอะหลายเท่าเลยครับ
อ๋อนี่เป็นจุดที่มาทำให้คุณหมอมาสนใจนอกจากเป็นแพทย์เป็นศัลยแพทย์แล้วก็มาสนใจเรื่องระบบสารสนเทศด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็กลายเป็นเรื่องที่มาต้องมาต่อยอดอะไรมากมายเนี่ยเป็น
ครับ
เอกสารตำรับตำรามากมายเลยนะฮะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาคุยกันในช่วงที่2
ครับ ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้ขออนุญาตพักสักครู่ก่อนนะครับคุณหมอครับ
ครับครับ
สักครู่ครับ
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามที่ถูกตั้งขึ้นเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว และมันก็ได้ขับเคลื่อนมนุษย์ให้ทะยานข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ทำให้ชีวิตผู้คนก้าวหน้า ผ่านยุคแล้วยุคเล่า ทำให้ความรู้ของมนุษยชาติก้าวไปไกลสุดขอบจักรวาล กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สร้างนวัตกรรมและนักวิจัยรุ่นใหม่ รวมทั้งต่อยอดการศึกษาไทยเพื่อขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
เราเห็นพี่น้องชาวไทยเราเนี่ย
อืม
จิตใจงดงามมากเลยทุกคนมีศรัทธามากเลยทุกคนอยากจะทำบุญนะ
อืม ครับ
แต่ของสูงๆของทำบุญที่เราไปเห็นเนี่ย
อืม
มันกองอยู่ต่ำๆหมดเลยแม้แต่สิ่งของที่จะเอาไปทำบุญก็กลายเป็นของต่ำๆไว้กับพื้น
อ่าการ อืมอืมอืม
ไว้กันแบบสกปรก
อืม
แต่ของที่ขอโทษมันน่าจะเรียกว่าของต่ำนะถุงเท้ารองเท้าในห้างทำไมโชว์หรูหราสวยงาม
อ่า อ่า ครับ
ทำไมไม่มีศูนย์รวมที่ครบวงจร
อืม
ที่จัดอย่างสะอาดเรียกว่า กำลังจะไปทำบุญเนี่ยหาแล้วมันชื่นใจอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมถ้าเราทราบประวัติคุณหมอเนี่ยก็จะทราบว่าคุณหมอเวลา เวลายื่นนามบัตรนี่ก็จะต้องมีทั้ง ด็อกเตอร์นายแพทย์นะครับเพราะว่านอกจากจะเป็นแพทย์ ที่เป็นศัลยแพทย์แล้วนะ ก็ยังจบปริญญาเอก
ครับ
ทางด้านวิศวกรรม
เทคโนโลยีสารสนเทศ
เทคโนโลยีสารสนเทศด้วยแล้วก็นี่เอกสารที่เห็นอยู่เนี้ย
ครับ
ก็ล้วนแล้วแต่เป็นงานที่ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ
ครับ
งานด้านสารสนเทศ
ครับ
นะเป็นที่มาที่ทำให้คุณหมอไปเรียนแล้วก็กลายเป็นงานเหล่านี้หรือว่ายังไงฮะหรือว่างานเหล่านี้คือมันมาอะไรมันมาก่อนมาหลังกันยังไงฮะ
ครับ
หรือมันมาพร้อมๆกัน
คือ มันงานพวกนี้มาก่อนครับ
อ๋อเลยฮะ
เป็นงานที่ทางกระทรวงสาธารณสุขส่วนใหญ่นี่เป็นของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
อืมอืม
ที่
ที่เขาให้คุณหมอไปช่วย
ครับว่าไปเริ่มช่วยตั้งแต่ประมาณปี 2537 ช่วงที่ตอนนั้น มีระบบเข้ามาเป็นระบบ ICD ระบบที่เกี่ยวข้องกับการจัดกลุ่มโรค
อืม ICD นะฮะที่เรียก ICD
ครับเป็นขององค์การอนามัยโลกซึ่งระบบนี้มันสลับซับซ้อนยุ่งยากมากเพราะว่ามันจะใช้ในการเก็บ
ก็ถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยคืออะไรการ
ระบบการจัดกลุ่ม classification of disease
จัด กลุ่มทางสถิติ
เพื่อเอามาทำสถิติ
อืม อืมอืม
การป่วยสถิติการตาย
อ่า
นะครับ
ก็คือพูดง่ายๆว่าเพื่อที่จะรู้ว่าทั้งโลกเนี่ยมนุษย์เนี่ยเป็นโรคอะไรแล้วทำให้เสียชีวิตกัน
ก็เข้า ครับ
มากน้อยอย่างไรใช่ไหมอืม
ครับใช่ครับ ก็กระทรวงสาธารณสุขตอนนั้นก็ขอตัวอาจารย์แพทย์จากคณะแพทย์ต่างๆเข้าไปช่วยตั้งแต่ปี
ครับ ครับ
37 ก็มีประมาณ 20 คนจากคณะแพทย์ต่างๆผมก็เป็นหนึ่งอยู่ในเป็นตัวแทนของคณะแพทย์ธรรมศาสตร์เข้าไปช่วย
ครับ อ่า อันสืบเนื่องมาจากคุณหมอก็มีความสนใจ
นะครับ ครับ
แล้วก็มาช่วยงานเรื่องเกี่ยวกับไอทีของโรงพยาบาล
อ่า
โดยอาสาสมัครอยู่แล้วอืม
ครับก็เลยมาเป็นไอทีของกระทรวงเป็นระบบสารสนเทศของกระทรวงสาธารณสุข
อืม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  อ๋อ
ซึ่งก็ตรงเป้าจากที่เราอยากจะทำตั้งแต่เด็กๆก็คือมาทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับส่วนรวม
อ่าอ่า ครับ มันเป็นคราวนี้มันจะยิ่งไม่ใช่เฉพาะมาโรงพยาบาลละมันต้องคราวนี้ไปหมดเลย
อืม ครับ ก็จะเป็นระดับประเทศ
อืมอืมอืม
ก็ดีใจได้ทำตรงนั้นเริ่มทำตอนนั้นมีหมอที่เป็นอาจารย์แพทย์20 คน
ครับ
ทำไปทำมาเหลืออยู่2 คน
เหรอฮะโอ
<laughs> หลังจากผ่านไป5
้
ปี
โอ้โอ้โอ้
เพราะว่ามันเป็นงานที่มันไม่สนุก
อืม
เป็นงานที่ยากแล้วก็
อืมอืม
ค่าตอบแทนก็อาจจะไม่ค่อยมี
อืม
นะครับแต่เราก็พยายามไปชวนคนอื่นมาช่วยนะครับ
อืมอืมอืม
ตอนนี้ก็มีทีมแพทย์ที่เข้ามาช่วยตรงนี้5-6 คน
อืม
ที่ช่วยทางกระทรวง
ครับ
ครับ
ก็ด้วยงานตรงนี้เองก็เลยทำให้ต้องคุณหมอก็เลยต้องไป
ครับ ครับ
เรียนเพิ่มเติม
ที่ทำให้ผมเกิดความรู้สึกว่าถ้าผมไปเรียนตรงนั้นมันอาจจะได้วิชาอะไรเพิ่มเติมที่จะมาขยายทำให้ผลงานตัวนี้มีคุณภาพมากขึ้น
อืม อืม อืม
เราไปใช้ประโยชน์ได้ดีขึ้นอีก
ครับก็ไปต่อโทที่มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตแล้วก็ไปต่อเอก
ครับที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือครับ
จนกระทั่งจบปริญญาเอกด้วยนะฮะ
ครับ
ทางด้านวิศวกรรมเทคโนโลยีสารสนเทศปัจจุบันนี้ก็งานพวกนี้ก็ยังทำต่อเนื่องเลยนะ
ก็ยังทำต่อครับเพราะว่ามันก็มีการขยายการใช้งานสารสนเทศใน
อืมอืม
ระบบสาธารณสุขของประเทศไทยมากขึ้นซึ่งเราก็อยากให้มันใช้ประโยชน์มากขึ้นที่ผมอยากให้มันเหมือนกับประเทศอื่นที่เจริญแล้วอย่างเช่นใกล้เคียงบ้านเราก็อย่างสิงคโปร์ก็ได้ประเทศสิงคโปร์เนี่ยครับคนสิงคโปร์เจ็บป่วยไปที่ไหนเนี่ยได้รับบริการแล้วก็บันทึกไว้ในระบบของ
อืม อืม
ประเทศเขาสามารถเอาข้อมูลเนี้ยเอาไปใช้ในอนาคตคนหนึ่ง
อืม ประวัติยังอยู่รายละเอียดทั้งหมดการเจ็บป่วยยังอยู่
ก็สามารถ ดึงข้อมูลไปใช้ได้ประเทศไทยก็น่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วก็ตั้งความหวังใจมันควรจะเป็นอย่างนั้นเช่นคนเชียงใหม่อย่างเงี้ยนะครับเจ็บป่วยเคยได้รับการรักษาได้รับยาฉีดวัคซีนอะไรต่อมาย้ายมาทำงานที่กรุงเทพ
อืม อืมอืม อืม
ก็น่าจะเข้าไปดูประวัติเก่าตรงนั้นแล้วก็เอามาใช้
ครับ
ในการรักษาได้อันนี้มันจะลดความซ้ำซ้อน เช่นเคยเจาะเลือดเอาไว้ไม่ต้องเจาะเลือดใหม่เคยเอ็กซเรย์ไว้ก็ไม่ต้องเอ็กซเรย์ใหม่เคยวินิจฉัยเป็นโรคอะไรคุณหมอก็สามารถตั้งต้นรักษาต่อได้เลยเนี่ยเราอยากให้เกิดแบบนี้กับประเทศไทยนะครับ
ครับ อืม ต่อยอดได้ อืมอืมอืมคืออันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ตัวคนไข้แล้วก็ตัวคุณหมอเจ้าของไข้
ครับ
เห็นภาพชัดเลย
ครับ
แล้วก็ขณะเดียวกันไอ้ข้อมูลตัวเนี้ยมันก็จะไปเชื่อมโยงให้ไปอยู่ในระบบใหญ่ด้วย
ครับ
ไปประมวลผลจากคนป่วยทั้งหมดเลย
ครับข้อมูล
เพื่อมาจำแนกแต่ละโรคใช่ไหมอืม
หามาจำแนกประเภทของโรคและถ้ามีข้อมูลดีๆนะฮะอีกหน่อยเนี่ยเราจะทำวิจัยพัฒนาการรักษาใหม่ๆของประเทศไทยเนี่ยเราก็สามารถดึงออกมาแล้วก็มาวิเคราะห์วิจัยค้นคว้าหาทางรักษาใหม่ๆได้
อืม อืม อ๋อ อ๋ออย่างที่เขาประมวลผลบอกว่าคนตายคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่เสียชีวิตจากโรคอะไรบ้างเนี่ยมันก็ต้องมาจากข้อมูลตัวนี้ก่อน
อืม ใช่ครับใช่ครับมันจะต้องตั้งต้นที่การเก็บข้อมูลซึ่งบางทีคุณหมอก็อาจจะ ไม่แม่นหรือว่าไม่เคยได้เรียนมาเพราะวิชาพวกนี้มันไม่เคยเรียน
อืม อืม
ในโรงเรียนแพทย์
ครับ
เราก็เลยต้องเขียนคู่มือ
อ๋อ
เช่นคู่มือให้แพทย์บันทึกสาเหตุการตายได้อย่างถูกต้อง
อืม
หรือว่าคู่มือที่จะบันทึกเรื่องการเจ็บป่วยในโรงพยาบาล
เห็นคุณหมอบอกว่าเนี่ยบางทีเนี่ยไอการที่บอกว่ารับรองสาเหตุการตายไม่ถูกต้องเนี่ยเป็นเพราะว่าบางทีแพทย์เนี่ยเขียนลงไปในสาเหตุการตายเนี่ยมันไม่ได้ไปบอกถึงตัวโรคจริงๆอืม
อันนี้ครับ ใช่ครับ อย่างเช่นเมื่อประมาณปี 2540 เนี่ยเราเคยมีสถิติการตายว่าโรคหัวใจตายเป็นอันดับหนึ่ง
อืม
ของกระทรวงสาธารณสุข
อืม
แต่จริงๆพอไปค้นดูลึกๆแล้วเนี่ยไม่ใช่
อืม
นะครับสาเหตุเป็นเพราะหมอเขียนสาเหตุการตายว่าหัวใจล้มเหลวคนไข้บางคนเป็นมะเร็งคุณหมอก็เขียนว่าหัวใจล้มเหลวตายทั้งๆที่เป็นมะเร็งตาย
อืม อืมอืม อืม
บางคนเป็นอุบัติเหตุรถชนมาก่อนตายหัวใจหยุดเต้น
ครับ อันนี้ผมเข้าใจ
แพทย์ก็เขียนหัวใจล้มเหลว
อืมอ่า ใช่เหมือนกับว่าเขาบอกเนี่ยคนไข้เวลาไปหาหมอเนี่ยแล้วหมอถามว่าเป็นอะไรคุณหมอจะหนักใจที่สุดถ้าหากจะบอกว่าปวดศีรษะ ใช่ไหมเพราะคำว่าปวดศีรษะเนี่ยโอ้โหตอนนี้มันยุ่งเลย
<laughs> ครับ
มันไปได้เป็นร้อยร้อยโรคเลยนะฮะ
ครับ
ถามว่าหลังจากที่คุณหมอเข้าไปช่วยงานกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยปัจจุบันระบบไอทีรวมทั้ง ICD ที่คุณหมอพยายามจะพัฒนาเนี่ยมันถึงระดับไหนแล้วบ้านเรา
ก็ตอนนี้ก็ เรียกว่าคืบหน้ากว่าเดิมเยอะหลายเท่านะครับระบบที่เมื่อก่อนนี้ไม่เคยใช้ก็มีคนใช้แพร่หลายมากขึ้น
อืม
และก็ขยายไปอีกหลายเรื่องหลายหลายราวเช่นเรื่องของการแพทย์แผนไทยก็น่าสนใจ
อืม
เนี่ยระบบการแพทย์แผนไทยเนี่ยเป็นระบบที่ข้อมูลการแพทย์แผนไทยแต่เดิมมันกำลังจะหายไปแล้วนะก็มีการรื้อฟื้นตัวนี้ขึ้นมาใหม่โดย
สำคัญมาก อืม
ทางกระทรวงสาธารณสุขทางทีมของผมเนี่ยก็ไปช่วยดูว่าเราจะเอา IT เข้ามาช่วย ที่จะเก็บข้อมูลการรักษาทางการแพทย์แผนไทย
อืม
และเอาการผลการรักษามาใช้ในการพัฒนา
อืม
อะไรเนี่ยผมก็ไปช่วยเขียนโปรแกรม
เป็นการรักษาองค์ความรู้ไว้ด้วยทางหนึ่งเพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยมันก็แบบครูแพทย์แผนไทยก็บอกสิทธิ์
ไปทำโปรแกรม ครับ ครับ ครับ
สิทธิ์เรียนน้อยลงก็ค่อยๆจางหายกันไป
งั้นพอเราเอาไอทีมาช่วยตรงนี้ก็ทำให้เรื่องการแพทย์แผนไทยเนี่ยสามารถมีระบบที่มันเป็นเก็บข้อมูลได้แล้วเอาข้อมูลมาวิเคราะห์สืบทอดไม่ให้มันสูญหายไป
อืม ครับ แต่ว่าฟังดูแล้วก็หมายถึงว่ายังมีงานที่จะต้องทำเยอะพอสมควร
ครับ อ๋อมีอีกเยอะเลยครับ
อืม
ยังมีอีกเยอะเลย
ถ้าเทียบเคียงกับอย่างคุณหมอพยายามบอกว่าสิงคโปร์เนี่ยอย่างของเรายังไกลเขามากน้อยแค่ไหน
หนึ่งเขาเงินเยอะกว่าเรา
อืม
งบประมาณที่จะมาลงตรงนี้ได้เยอะกว่าประเทศไทยประเทศเราประเทศใหญ่อย่างที่คุณไพศาลว่าบางทีก็งบประมาณมันต้องกระจายไปทำหลายเรื่องนะครับก็เลยทำตรงนี้กันไม่ค่อยได้มากนัก
อืมอืม
แต่ก็เราก็ยังพยายามผลักดันกันอยู่น่าจะไปได้น่าจะ
อืมอืม
ทำให้บรรลุเป้าหมาย
คุณหมอเนี่ยคิดว่านี่แหละคืองานที่อย่างน้อยเราคงจะต้องฝากเอาไว้เป็นผลงานตามสิ่งที่มัน เป็นแรงดลใจตั้งแต่ต้นเลยที่มาเป็นแพทย์เนี่ย
ครับ
คือเราต้องฝากผลงานที่ยิ่งใหญ่เอาไว้ให้กับ
ครับ
มวลมนุษยชาติพี่น้องคนไทยของเรา
ครับ
อันนี้จะเป็นงานที่คุณหมออยากจะฝากไว้หรือยังไง
เนื่องจากตอนนี้เป็นงานที่มันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมมันยากที่ยังไม่มีใครทำ
อย่างที่คุณหมอบอกนะคัดมา20กว่าท่านตอนนี้เหลือคุณหมอ
<laughs> ครับผมก็จะยังผลักดันต่อนะครับเป้าหมายก็เพื่อประโยชน์ของประชาชนไทยเนี่ยแหละครับ
เออเออ ครับ
เราจะได้มีระบบที่มั่นใจได้ปลอดภัยทำให้เราได้รับการบริการทางสุขภาพที่ดี
ครับแต่ตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยมีความตระหนักและเข้าใจถึงความสำคัญแล้วใช่ไหม
ครับ ดีขึ้นครับหลังจากที่เราไปบรรยายในช่วง10 กว่าปีเนี่ยผมเดินสายบรรยายแพทย์ทั่วประเทศไทยก็ตื่นตัวกันมากขึ้นแล้วก็หลังๆเนี่ยเราก็ไปดูเรื่องคุณภาพการบันทึกของแพทย์ก็พบว่าคุณภาพก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับมีการวัดมีการติดตามมีระบบที่จะตรวจสอบคุณภาพตรงนี้นะครับ
อืม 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 แหมคนไทยพยายามประกาศเลยบอกว่าเนี่ยเป็น AEC เมื่อไหร่ไทยจะเป็นหับเป็นศูนย์กลางในเรื่องของสุขภาพนะ
ครับ
เป็นเพราะว่างานของคุณหมอตรงนี้เข้าไปเปล่า
ผมคิดว่าเขาเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแหละครับ
นะ
เป็นส่วนหนึ่งที่เราพยายามที่จะทำให้เกิดระบบที่เอาไปใช้ประโยชน์กับ
อืมอืมอืม
ส่วนรวมได้ถ้าขยายเป็น
อืม
AEC
อืม
ก็คงไม่ยากเพราะว่าจริงๆแล้ว งานส่วนนี้เราก็เคยไปช่วยพม่า เคยไปช่วยลาวเคยไปช่วยมาลดีฟนะครับที่เขาเชิญมาในนามองค์การอนามัยโลกหมอลาวเนี่ยก็เคยมาเรียนเรื่องนี้ในประเทศไทยอยู่รุ่นหนึ่ง
อืม อืม อืม
เราก็ไปสอนให้และอนาคตเราขยายระบบเชื่อมโยงกับประเทศลาวอยู่ประเทศพม่า
ครับ ครับ
พม่าก็เคยมาเรียนเรื่องนี้กับเรา
ครับฮะ
อันนี้ก็น่าจะ
อ่า
ไปถึงระดับนั้นได้
แต่ทั้งหมดต้องบอกท่านผู้ฟังนะครับว่างานที่คุณหมอทำเนี่ยที่ยิ่งใหญ่อย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่าอาจจะพูดได้ว่านี่เป็นงานที่ทำแบบอุทิศตนนะ ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องค่าตอบแทน
ครับ ครับ
แต่นั่นก็ไม่ได้บั่นทอนนะคุณหมอก็ยังพร้อมที่จะทำต่อไป
ครับ นั่นมันไม่ใช่ปัญหา <laughs> คือเราก็รู้ว่างบประมาณของทางภาครัฐของไทยเรามันมีน้อยอยู่แล้วนะครับ
อืม อืม ครับ
อะไรพอช่วยได้ก็ช่วยไป
ครับ
นะครับ
เอาละครับผมเชื่อว่าผู้ชมฟังแล้วคงต้องส่งกำลังใจกันเต็มที่เลยสำหรับคุณหมอนะครับแต่วันนี้ต้องขอบพระคุณคุณหมอมาก
ครับครับขอบคุณครับ
ครับ ก็เสียดายว่าเวลาเรามีน้อยนะก็เลยได้พอจะเห็นภาพแล้วก็บทบาทการทำหน้าที่ของคุณหมอนะครับวันนี้หมดเวลานะฮะทั้งคุณหมอแล้วก็ผมต้องลาท่านผู้ชมด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
อยากให้รู้ว่าพ่อรักเราเท่าไหร พ่อสอนให้รู้จักคำว่าพอเพียง มีเหตุผลให้รอบคอบรอบรู้มีภูมิคุ้มกัน พอประมาณยึดถือคุณธรรม